นี่คือต้น Vanilla ที่ปักชำได้2 อาทิตย์นะครับ ยังไม่ได้ดู ข้างในเลยว่า แตกรากยัง มาดูใกล้ๆกันนะครับ อันนี้คือวันที่ผม ใส่กระถาง สั่งมาทางออนไลน์นะครับ ของมาถึงวันที่ 24 ตอนเย็น แล้วผมมาใส่กระถางปักชำเนี่ย วันที่ 25 เดือน 11วันนี้วันที่ 11 เดือน 12 ก็ประมาณ 16 วัน 16-17 วัน ผมยังไม่ได้เปิดดูเลยว่า เขาแทงรากยัง ไม่กล้าเปิดดูวันนี้จะมาเปิดดู พร้อมๆกับท่านผู้ชมอ่ะ สังเกตดูยอดก็ คล้ายๆ จะฟื้นตัวแล้วนะ รากก็เป็น คล้ายๆ จะหาที่เกาะแล้ว หรือว่าคิดไปเองก็ไม่รู้อุ้ย โอ้ยผมคิดว่าตาเขาออก ใบเขาหัก ราก ผมว่ารากเขาพร้อมที่จะเกาะแล้วเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ยอด อ๋อนี่ยอดเขาก็จะโค้ง คล้ายๆเขาจะ โค้งไปทางนี้ เปิดดูกระถางไหนอ่ะลองเปิดกระถางนี้ จะเห็นไหม ค่อยๆเปิด ผมฝังไม่ลึกหรอกผมก็ เอาแค่เขา กบรากแรก อุ้ย เดี๋ยว อุ้ย จะเป็นรากเก่าหรือว่าราก ถ้ารากเก่าไม่น่าจะขาวแบบนี้นะ ผมว่ารากเขาเริ่มเดินแล้วล่ะเนี่ยเห็นสีขาวๆตรงเนี้ยตรงปลายเนี่ย Vanilla ก็เป็น สายพันธุ์กล้วยไม้เนาะ ผมว่ารากเขาเดินแล้วเนี่ย จากนี้มาเนี่ยสงสัยจะเดินแล้ว ขอดูอีกต้น ขอดูอีกต้นเนาะ ผมก็จะฝังแค่ นี่อันนี้ก็ขาวๆ ผมว่ารากเขาเริ่ม หาอาหารแล้วแหละ ไอ้มันขาวๆนี่มันขาวเพราะมันอยู่ โดน มะพร้าวถมหรือว่ามันขาวเพราะว่า เขาเริ่มจะยืดออก แต่ก็ดีเนาะ แต่ก็ถือว่าดีเนี่ย กลบไว้เหมือนเดิม เอาแรงไป ไอ้ตรงที่เป็นรากนะผมจะหา เศษเล็กๆเนี่ย เศษเล็กๆ เศษนิ่มๆแบบเนี้ย กลบเข้าไป แล้วก็เอาก้อนใหญ่ๆเนี่ยเทิน ก็กะไว้ชำไว้ประมาณ2 เดือน ก็จะถึงจะลงปลูก ก็ดีแล้วแหละเนี่ยอันนี้15 วัน16 วัน เนี่ยพอดีผมมีโรงเรือนอยู่เนี่ย โรงเรือน ปลูกต้นไม้ปลูกผักไฮโดรโปนิกเนี่ยแต่ปีนี้ไม่ได้ปลูก ผมก็จะเก็บ กระถางต้นไม้ไปหาที่ไว้ ก็ปลูกไว้อันนี้ก็ไม่ได้ปลูกไว้ขายปลูกไว้ดูเล่นนะ ก็จะย้าย ไปหาที่ไว้สักที่หนึ่งอันนู้นโรงเรือน ผักไฮโดรโปนิก ปีนี้ไม่ได้ปลูก ผมก็จะเคลียร์ออกตรงนี้เคลียร์ออกแล้วก็จะ ฝังเสา ผมเคยลองวัดดู อาจจะได้2แถว ด้านอันนี้1แถวก็นับมาอีกประมาณ2เมตรก็จะอีกได้อีกแถวหนึ่ง ตรงนี้ได้2แถว แต่เสาแต่ละเสาเนี่ยจะห่างกัน1เมตร ก็ยาวยาวไป เพราะว่าตรงนี้ก็อาจจะเคลียร์พื้นที่ได้หลายอยู่ จริงๆด้านหน้าตรงเนี้ยมันไปถึงถนนเลยนะ เดี๋ยวถ้าเคลียร์ตรงนั้นออกอ่ะมันก็ไปถึงถนนเลยเนาะเนี่ยรถวิ่งอยู่ได้หลายต้นอยู่มาดูที่ผมชำไว้นะครับ อันนี้คือรุ่นแรกนะครับเนี่ยรุ่นแรกที่ผม ให้ดูตอนต้นคลิป6ต้นแรก6ต้นแรกตั้งแต่วันที่25เดือน11วันนี้วันที่11เดือน12 6ต้น ก็ผมว่ารากเขาเริ่มเดินแล้วแหละ แล้วมาดูรุ่นที่2อันนี้ก็คือต้นไม้ที่ผมชำไว้เนาะ มีต้นกระดูกไก่ดำมีต้นครู ผักเชียงดาที่ผมชำไว้ผมก็ชำไว้ใต้ถุนเนี่ย อันนี้คือรุ่นที่2รุ่นที่2วันที่28เดือน11วันนี้ก็ วันที่11เดือน12รุ่นที่2มีอยู่5ต้น1 2 3 4 5ตรงนี้ อันนี้คือรุ่นที่3รุ่นที่3คือ เพิ่งชำเสร็จเมื่อกี้ รุ่นที่3นี่12ต้น12ต้น ก็จะมีต้นเล็กอยู่ประมาณ4ต้น4หรือ5ต้นนี่แหละ ต้นเล็กๆเนี่ยนอกจากนั้นก็เป็นต้นใหญ่อยู่ แต่ที่เขาขายนะเขาบอกว่า50เซน แต่ ผมว่าเกินอยู่เนาะเกือบเมตรอะตัวนี้ อาจจะมีต้นเล็กบ้างก็ถือว่าไม่เป็นไร อันนี้วันที่10เดือน12